กิจกรรมใหม่ซิ่งล่าข้ามกาลเวลานะครับผมก็กิจกรรมนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเราสะสุ่มนะครับผม 5 ครั้งหรือว่า 1 ครั้งนะครับ ได้โทเค็นนะครับผมเราก็จะ ปลดล็อกนะครับ แต่ละขั้นแต่ละขั้นไปนะครับผมของรางวัลก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทุกคน
Okay.
ก็ใครที่ยังไม่ได้ชุดผู้ชายนะครับ ก็สามารถมาสุ่มได้เลยนะครับผมหมดเขตวันที่ 24 ธันวาคมนี้นะครับ ต่อมานะครับผมหยุดเวลาล่าคอลเลกชันโครโนนะครับผมก็เป็นกิจกรรมที่มี ice wall นะครับผมนี่สีสวยมากเลยนะครับผมก็ของรางวัลข้างในนะครับผมก็จะเป็นหลักๆนะครับ ก็จะเป็น ice wall นะครับผมแล้วก็มีกระเป๋านะครับผมนี่นะครับผม ice wall ก็สวยนะครับผมต่อไปก็เป็นกล่องศพแล้วก็ airboard นะครับต่อไปก็จะเป็นชุดเทคโนนะครับของผู้ชายนะครับผม
Okay.
แล้วส่วนที่เหลือนะครับก็จะเป็นนี่นะครับผมโทเค็นที่เราสามารถเอาไปแลกได้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมแบบสุ่มได้แต่โทเค็นนะก็สามารถนำมาแลกตรงหน้านี้ได้นะครับผมนี่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมใช้แลกไม่เยอะนะฮะมานะครับผมปืนน้องใหม่ไฟแรงนะครับผมวิกเตอร์นั่นเองนะครับหรือคิดวีนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเป็นลายโจ๊กเกอร์นะครับบวกระยะ1บวก magazine 1แล้วก็ลบความเร็ว reload 1นะครับผมก็สวยนะครับผมเปิดให้สุ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผม ฮ่าก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องของ Cake XI กันอีกเช่นเคยนะครับผมนี่ทุกคนเห็นหัวผมปะโคตรน่ารักเลยนะครับผมหัวมนุษย์หิมะโหหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าได้มายังไงก็ได้มาจากการล็อกอินนะครับผมที่มันเป็นรูปแว่นตานะแต่ไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือเปล่านะที่มันเป็นรูปแว่นตาให้เราล็อกอินวันที่5นะครับผมพอเราไปใส่แล้วมันก็จะเป็นหัวมนุษย์หิมะแบบนี้นะครับผม
Okay.
มันจะไม่ใช่แว่นตานะครับ ก็ทุกคนก็สามารถไปใส่ได้นะครับผมแรกๆผมก็งงเหมือนกันว่าคนอื่นเข้ามาจากไหนนะครับผมก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน และวันนี้นะครับผมก็จะไปใส่หัวมนุษย์หิมะนะครับผมไปเกรียนคนในโซนฟรีสไตล์นะครับอาจจะมีตอนเช้าบ้าง หรือว่าตอนกลางคืนบ้างนะครับผมก็ทำหลายๆคลิปไว้จะได้ดูไม่ซ้ำๆนะครับผมก็ไปดูกันเลยนะครับแวบนี่
Okay.
อุ้ยคนมี 11 คนทุกคน ก็ถือว่าเยอะเยอะดูนะเยอะอยู่เยอะอยู่
Okay.
นี่ขำรอเลยได้เวลาปั่นคนละ เฮ้อเอาใครดี รอบนี้เอาใครดีเอาคนนี้คาบุกิวะ คนนี้คาบุกิเอา คาบุกิ มานี่ นาย โอ้เต้นเฉยเลยเต้นอะไรของเขาวะหน้าไหนลองย่อดิ ย่อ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  อะไรอะขำเฉยเลย เขาไม่ย่อเขาไม่ย่อตอบกลับอุ้ยคนข้างหลังถ่ายแรงแดงด้วยทุกคนเฮ้ยแต่เขาให้หัวใจเอ้ยก็ได้อยู่ได้อยู่เพื่อนโอเคเราถือว่านายเป็นคนดีก็แล้วกันนะ นี่ต่อไปเอาคนนี้เสื้อเอซุสอะ น่าจะเอาเรื่องอยู่ได้ข่าวว่าถ่ายแรงแดงโชว์สาวแล้วเราอะ ถ่ายแรงแดงเหรอโอ้โหถ่ายแรงแดงอีกแล้ว <laughs> ดูดิถ่ายไม่หยุดเลย ปรบมือปรบมือปรบมือ แรงแดงเหรอแรงแดงเหรอแรงแดงต้องเจอนี่ อ๋อสะดุ้งเลยเมื่อกี้ บูย่าไปอีกนี่ โอ้โห ให้หัวใจนะสะดุ้งแล้วก็ให้หัวใจเราเลย กดมังกรไปอีก ยังไงล่ะโอ้โหถึงกับคานมาหาเลยทุกคน <laughs> ก็จบแล้วแรงแดงเราจบแล้ว นี่ให้หัวใจโอเค ถือว่าก็ได้อยู่นะ <laughs> เราเปลี่ยนห้องดีกว่าทุกคน แวบอุ๊ยเข้ามาก็เจอสาวเลย โอ้ฟันเรียกด้วยนี่ย่อเฮ้ยเขาย่อให้เราด้วยว่ะเฮ้ยแบบนี้เข้าทางพี่ Cake XI ของเรา <laughs> เฮ้ยหรือว่าเขาเห็นหมัดไฟผมอะเนียนวะเนี่ย ทักทายก่อนละกันผมชื่อดำครับ โอ้ยเขาแอดมาด้วยทุกคน
ว้าว
คนนี้นะครับผมคนนี้ Baby KM ชื่ออย่างกับผู้ชาย KM แต่ว่าเขาแต่งตัวผู้หญิงนะ เดี๋ยวลองถามเขาก่อนดีกว่านะเพื่อความชัวร์นะทุกคน ฟันอะไรของเขาวะน่ะ พิมพ์ไปก่อน พี่เป็นผู้ชายเหรอ เปล่าเปล่านี่คือไม่ใช่ใช่ไหม ทำไมไม่บอกว่าไม่ใช่วะ <laughs> อะไรของเขาวะน่ะ โห ผมนึกอะไรออกละเดี๋ยวชวนเขาเข้าห้องดีกว่าทุกคน ชวนเขา เข้าโรงหนัง ดูว่าเขาจะตามเรามาไหม
Okay.
มาไหมวะ ไหนดูดิเฮ้ยตามมาด้วยตามมาด้วย เข้าโรงหนังเฮ้ยเขาเข้ามาด้วยว่ะ เฮ้ยได้อยู่ทำไมง่ายจังวะวันนี้ ปกติที่แต่งตัวแบบนี้นี่แบบไม่มีใครสนใจผมเลยนะแต่ว่าคนนี้นี่แบบก็ได้อยู่ เขาคือแบบฟันกระทะเรียกเราเลยหรือว่าเราอ่ะน่ารักปะ ผมว่าเราต้องน่ารักแน่ๆเลย มันน่ารักที่หัวนะผมว่าน่ารักนะใช่จริงๆด้วย หรือว่าหัวผมมันน่ารักนะแต่ว่าผมก็หัวผมมันน่ารักดีนะ <laughs> ดูเขาจะพิมพ์ว่าอะไร ครับโอ้จบละ ถามเขาก่อนว่าเขาโสดหรือเปล่า เดี๋ยว ได้เวลาหม้อครับ ดูเขาจะตอบว่ายังไงนะทุกคน ไม่รู้เอ้า อะไรของเขาวะ คือไม่รู้ตัวเองว่าโสดหรือไม่โสดอ่ะ <laughs> นะงั้น เอาอันนี้ไปละกัน โสดเพื่อผมละกัน <laughs> โสดเพื่อผมละกัน เดี๋ยวเขาพิมพ์ว่าอะไร <laughs> ขำเฉยเลย ขำเฉยเลยโอ้ยเขา add มาอีกละ add แบบนี้ add บ่อยๆแบบนี้เอาดูดิเขาจะ ทำตามเราหรือเปล่าบอกรักก่อน <laughs> เขา add มา เอาเงียบ เฮ้ย
รักนะคะ
Oh, every time I see you, 그대 눈을 볼 때면
เจ๊บอกรักเฉยวะ <laughs> โอ้ยหัวใจไปเลยทีนึงอะ <laughs> แล้วผมไม่คิดว่าเขาจะบอกรักนะเนี่ย ก็ได้อยู่ได้อยู่ น้องเขาก็ได้อยู่ทุกคน ดีใจดีใจ โอเค ทุกคนก็ อ่ะ เดี๋ยวเรา เอ้าเขาร้องไห้ทำไมอ่ะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปกับเขาก่อนก็แล้วกันนะครับทุกคนนะ ถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกัน นี่ ไหนๆก็เข้ามาโรงหนังละ เพราะว่าน้องเขาต้องแคปอ่ะ เดี๋ยวให้น้องเขาแคปก่อนก็ได้นะ เต้งนี่ ปักธงไป <laughs> มีสะดุ้งนะ สะดุ้งยืนนะเมื่อกี้ อ่ะ เอ๊บูย่าไปทีนึง อ่ะ เอาอีกรอบ อีกรอบละกัน นี่ ดูดิ บอกง่ายนะ บอกถ่ายรูปก็แบบมานั่งให้เราถ่าย โคตรรู้งานแล้วจริง โอเคก็ประมาณนี้ บ๊ายบายเขาดีกว่า เอิ่ม <laughs> ก็มา ไปแล้วนะ โอเค ชุบ สวัสดีทุกคน วันนี้ก็มาตอนกลางคืนนะครับผม อ่ะ สาว ใส่ชุดเหมือนกับเราเลย เฮ้ย เขาย่อให้เราด้วย เดี๋ยวงั้น เข้าสู่การหม้อนะครับผม เฮ้ย ให้หัวใจด้วย อ่ะ จีบได้ปะ โอ้ เงียบกริบ อ่ะ พิมพ์อีกรอบนะครับ แบกหน่อย แบกหน่อยครับ แบกผมหน่อย ผมเล่นอ่อนเกิน ผมเพิ่งอยู่แรงโกเองครับ โอ้ เงียบกริบอีกแล้ว อ้าว วิ่งหนีเลย
I'm sorry, don't leave me. I want you here.
ท้อว่ะ ทำไมเขาวิ่งไปหาผู้ชายคนนั้นน่ะ งงนะ งงนะ ไหนลองกดดิ โห แคนนักบุญด้วย ถึงว่าล่ะ วิ่งไปไวเชียว <laughs> ท้อทุกคนเขาแบบ เขาทิ้งผมแบบไม่มีเยื่อใยเลยอ่ะ ดูดิ เซ็งชิบหายเลย ซื้อพลุเล่นดีกว่าทุกคน เขาทิ้งเรา เราก็อย่าไปสนใจเขา นี่ผมจะวางพลุไว้ตรงเนินนี้นะครับผม สร้างความอลังการ อลังการให้เรานะฮะ เฮ้ย แต่ว่าคนก็เยอะอยู่นะ 12 คนนะ อ่ะ จัดเลยละกัน ไง โคตรเท่ เท่ระเบิด โอ้มีเพื่อนเอาพลุมาให้เราด้วยนะ เพื่อนอย่างรู้งานเลย นี่สวย บูย่าปักธงพร้อมกับพลุนะครับ สวยมาก ชวบ ยังเอาเลยอะทุกคน ค่ะ <laughs> พิมพ์ตั้งนาน คือแบบยืนพิมพ์ตั้งนาน พิมพ์แค่ค่ะคำเดียวเนี่ย โอ้ยดูดิ เพิ่มให้อีกแล้ว วู้ อุ้ยโคตรสวยเลย ดูนะดูนะ นี่ดูดิน้องเขาเอามาให้อีกแล้ว โอ้โหทุกคนรู้งานมากเลย โคตรเวอร์อะทุกคนดูดิ สวยไหมทุกคนว่า ถ้าสวยกดไลค์นะครับ ถ้าสวยกดไลค์ อ้าว เกี่ยวอะไรวะ <laughs> อ้าว แล้วผู้หญิงคนนี้เขา ไม่อยู่กับนักบุญแล้วหรอ ไม่รู้นะ ไม่รู้นะ ไม่สนนะ เธอทิ้งเราเอง ดูดิ ทิ้งผู้ชาย <laughs> ทิ้งนักบุญวิ่งมานี่เลยวะ แต่ว่าวิ่งวนอยู่ทุกคนวิ่งวนอยู่ เขาวิ่งวนอยู่นะ เราก็แบบแอบมองเขาแกล้งไม่สนใจแล้วกัน ผมเล่นไม่เก่งนะครับ พี่จะแบกผมเปล่า พี่อันนี้อะไรอ่ะ เอ้า อุ้ย เฮ้ย
เพิ่งรู้ตัว ก็เหมือนว่ามัน จะสายเก
ขันมาทำไมิอ่ะ
นไป
โอ้โหไปหานักบุญเธอดิ งงนะ งงนะ อะไรของเขาเนี่ย โอ้ ไปไม่เป็นเลยครับ เจอแบบนี้ <laughs> ไปไม่เป็นเลยครับ ขำไปก่อน ขำไปหนึ่งที ต่อย ต่อย ลุกขึ้นมา เธอจะมามุดเราทำไม เธอไปหา NB เธอดิ พิมพ์แบบงงๆ อะไรเธอ มีอะไรอะเป้า โอ้โห จะพูดให้เราด้วยคนนั้นอะ อะไรอะ รักนะคะก็มาว่า <laughs> รักนะคะก็มา เมื่อกี้ยังแบบ คุยไปถามอะไรก็ไม่ตอบอะดิ รักนะคะ <laughs> ท้ออ่ะ <laughs> งงนะ งงนะ <laughs> เมื่อกี้ ไม่ คือแบบถามไปก่อนหน้านี้คือแบบไม่ตอบไม่อะไรเลยนะ อ่ะ โอเค โอเค ถือว่าเรายอมเธอก็แล้วกัน ขอล่ำลาเขาก่อนก็แล้วกันนะครับทุกคนนะ ไปดิ ให้หัวใจไม่หยุดเลย โคตรงง <laughs> คือแบบ ผมก็ตั้งใจที่จริงผมก็ตั้งใจแบบปักธงให้เขาเห็นแหละ แล้วเขาก็มาจริงๆว่ะ โหเอ้ไม่ไหวเลยนะ แบบนี้อ่ะ นะ ผมออกแล้วนะครับ บ๊ายบายเลยละกัน นะค่ะค่ะ <laughs> บ๊ายบาย